กระรอกแดงหน้านวล น่าจะเป็นลูกเขานะครับตอนนั้นเนาะ อ้าวไม่ใช่เนาะ โดนไล่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ มะละกอก็หมดนะครับเนาะ มะม่วงก็หมดก็เลย ไปหากล้วยเนาะมาให้เขากิน ก็ลองกินกล้วยมั่ง ก็ หลายอาทิตย์แล้วนะครับที่ ไม่เคยกินกล้วยเนาะ นั่นนะลงมาอีกแล้วกระรอกตัวนั้น นั่นนะ เอาไปแล้วนะครับกระรอกตัวนั้นเนาะ ไปแล้ว เจ้าหน้านวลไปแล้ว กระรอกตัวนี้เป็น กระรอกแดง คิ้วขาวน่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่านะครับ ช่วงเที่ยงมาทีไรก็ ฟ้าครึ้มอีกแล้วนะครับเนาะ เหมือนฝนจะตก เมื่อวานนี้ก็ช่วงเที่ยงก็ครึ้มแบบนี้นะ โอ้เจ้าตัวเล็กอยู่ตรงโน้นนะครับเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กอยู่ตรงต้น หางนกยูง กินกล้วยเก่งมากเนาะ จะหิวหรือเปล่านะครับเนาะ ตัวเล็กเดี๋ยวเขาก็มานะครับเนาะตัวเล็ก เดี๋ยวเขาก็ลงมากินกล้วย นี่นะตัวเล็กมาแล้ว ตัวเล็กมาแล้วนะครับเนาะ กระโดดข้ามมาแล้ว ตัวเล็กกระโดดข้ามมาแล้วเนาะ ไปแล้ว ไปโน่นแล้วนะครับเนาะ กระรอกหน้านวลตัวนี้ไม่รู้เขาร้องอะไรเนาะ มันต้องมีอะไรแน่ๆนะครับเนาะอยู่ในหลังคา อยู่หลังคาบ้านนะ ต้องมีอะไรแน่ๆนะครับเนาะอยู่หลังคาบ้าน เขาทวงเหมือนกับเขาเห็นอะไรบางอย่าง เขาไปโน่นแล้ว ดูกระรอกแดงคิ้วขาวตัวนี้เนาะ ดูแล้วก็เหมือนลูกเจ้าหน้านวลนะครับเนาะ ก็คล้ายกันมากเลย ดูเจ้าดำน้อยมาทำอะไรตรงนี้ เจ้าดำน้อยน่ารักมาก เขาร้องอยู่ตรงนี้แหละ เจ้าแดงน้อยนะครับเนาะมาอีกแล้วนะครับรอบบ่าย วันนี้กินกล้วยเหมือนเดิมนะครับ กล้วยเขาก็กินดีเหมือนกันนะครับเนาะกล้วย เจ้าแดงน้อยก็น่ารักเหมือนเดิม เขา เป็นหนุ่มน้อยแล้วเนาะ เขาเป็นหนุ่มน้อยแล้วนะครับ สีสวยเลยนะ นึกถึงตอนเขายังตัวเล็กๆนะครับ ตกลงมาจาก ต้นก้ามปูเนาะ ตัวเล็กมากนะครับตอนนั้นเนาะ ฝนก็ตก ฝนก็ตกด้วยเนาะ ตัวเขาก็เปียกนะครับ นึกว่าเขาจะไม่รอดเนาะ แต่เขาก็โตมาได้นะ โตมาแล้วสวยเลย ไปแล้วเนาะ <laughs> ไปแล้วน่ารักมากเลย มาจนได้นะครับเนาะเจ้าตัวเล็ก ตอนเช้าผมนึกว่าเขาจะ ลงมากิน กล้วยเนาะ เขาเลยไปเลยนะครับเมื่อเช้าเนี่ย ก็มากินช่วงบ่าย เมื่อเช้านี้เขาออกจาก ต้นหางนกยูงก็เขาก็ไปเลยเนาะ นึกว่าเขาจะแวะกินกล้วยนะครับ น่ารักมากเจ้าตัวเล็ก สะท้อนแสงเนาะนะครับ เอาไปแล้ว ไปแล้วโนน <laughs> ไปแล้วเจ้าตัวเล็ก กลับบ้านไปแล้ว ตัวเล็กไปน้องเจ้าแต้มก็มา แล้วก็เขาชอบไปอยู่ตรงต้นกาสะเลานะครับเนาะน้องเจ้าแต้มกับเจ้าแต้ม ช่วงนี้เขาก็จะ ไม่ค่อยมา บ่อยเหมือนแต่ก่อนเท่าไหร่ ตรงต้นกาสะเลาก็จะมี กระรอกน้อยอยู่3ตัวนะครับ เขาก็จะไปเล่น อยู่กับกระรอกน้อย ตัวเล็กๆนะครับเนาะ ตรงนั้นผมก็จะเอา กล้วยไปปักไว้อยู่นะครับเนาะ นี่ ดูเขาจะคาบกล้วยไปนั่งกินตรงไหน นั่นนะ นั่นนะนั่น เห็นไหม <laughs> ไปนั่งกินตรงนั้นนะครับเรา นั่งกินอย่างสบายเลย ดูเขานั่งกินกล้วย นั่งกินสบายสบายเนาะ หมดกล้วยตรงนั้นก็อิ่มพอดีนะครับ เจ้าน้ำตาลมาอีกแล้ว เจ้าน้ำตาลก็น่ารักจริงๆเลย มาบ่อยมากนะครับเนาะ ดูหางของเขาสวยนะเจ้าน้ำตาล เดี๋ยวนี้เจ้าน้ำตาลรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับเนาะ ดูเขาระวังตัวเนาะช่วงนี้ แต่เขาน่ารักมากนะครับเนาะเจ้าน้ำตาล เดี๋ยวเขากินกล้วย โตเร็วนะครับเนาะกระรอก ช่วงนี้โตเร็วมากนะครับ แป๊บเดียว โตเป็นหนุ่มแล้วนะเห็นไหมไปแล้ว โน่นไปแล้วโน่น กระโดดข้ามไปแล้วนะ ดูใครมานะ เจ้าแต้ม เจ้าแต้มมาแล้ว ตะกี้นี่ก็เป็นน้องเขา ทำลับๆล่อๆนะครับเจ้าแต้มก็เดินนะ กว่าจะลงมาได้เนี่ย โน่น กระโดดไปทางโน้นแล้ว ทำเหมือนกับไม่รู้จักกันเนาะเจ้าแต้มนะครับ โน่นนะ ไม่ยอมมากินกล้วยนะครับเนาะ ไปเลย ดูเจ้าดำน้อยสนมากนะครับ ไปเรื่อยของเขานะครับ วันนี้ก็จะค่ำแล้วนะครับ กระรอกก็เริ่ม จะเข้ารังนะครับเนาะ เจ้าดำน้อยก็ทำอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้น ไม่รู้เขาแทะอะไรนะครับ ดูความสนครับ เขาจะขึ้นไปไหนของเขานะครับ เขาจะหาเลาะเอาใบตาลใบปาล์มเนาะ เราเอาใบปาล์มไปทำรังหรือเปล่านะครับ ลงมาแล้ว ก็ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ